ที่แอสตันปันลักในแห่งนี้ให้เป็นที่กสีลมอมน้ำใส ให้หัวใจพันมาลัยร้อยล่ำไป ส่งหัวใจส่งที่อยู่ให้คนงาม หามนำให้กับรักทุกๆสิ่ง ให้เป็นที่สิ่งอำนวยสะดวกหลา ให้ได้พา Facility ครบครันมา โปรดอย่าลืมนะ นึกถึงโจปิยะเอ่ย พวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้นี่โจปิยะนะ เข้าสู่รายการรวมรับจับอสังหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับผมในช่วง J.On Search วันนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วด้วยความที่น้ำท่วมหนัก แล้วก็อย่างกรุงเทพเนี่ยก็ยังไม่สู้ดีมากนักเนาะยังก็มีฝนตกหนักก็ฝนเริ่มซาแล้วแต่ว่าหนักอยู่ <laughs> นะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูแอสตันสีลม ซึ่ง บอกได้เลยว่ามันน่าจะขายหมดมานานแล้ว แต่ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างแหละ อยากรู้ว่าดีไซน์นั้นเป็นอย่างไร พาพวกเราไปรับชมได้เลยนะครับ นี่คือส่วนตรงหน้าของโครงการครับ จะสังเกตว่าถ้าล็อกเข้าไปเนี่ย มันจะเห็นสวนใต้ดินครับผม และนี่ความสูงจะอยู่ที่ 48 ชั้นนั่นเอง เดี๋ยวไปดูข้างในตึกดีกว่าครับ นี่คือ อันนี้มันเท่าไหร่นะ2ห้องนอนใช่ไหม
เป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำแบบ stack ค่ะ72 ตารางเมตร
เนี่ยเนาะ มันอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ระวังเด้อ ตรงนี้นะ โอ้ มีห้องแต่งตัวด้วย เดี๋ยว เบรกก่อน <laughs> ตรงนี้นะ มีอ่างด้วยอ่ะ
stack กับแบบแฟลตนะคะ
อ๋อครับ
แบบแฟลตก็จะมีบันไดในห้อง
ว้าว ว้าว ตรงนี้นะ แล้วก็ โอ้โห นี่นะ มีครัวอะไรนี่แบบ สวยงามมากเลย นี่ อันนี้นะ ว้าว นี่ดูนะ ตรงเนี้ยมีระเบียงด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เนี่ย ตรงเนี้ยระเบียง ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ออกไปปุ๊บเจอ เอ้ย ไม่นะ อุ้ย ติดเราอีกแล้ว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ว้าว โอ้ นี่นะ 31 ตารางเมตร ในส่วนนี้เนี่ย โอ้โห นี่ระเบียงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ในส่วนนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีดีไซน์ห้องทำงานปุ๊บเลย ตรงนี้นะ และนี่โอ้ มีครัวด้วย ก็มันจะทรงๆประมาณนี้แหละ พอตัดกลับมา อุ้ย ติดเราอีกแล้ว ในตรงนี้นะและเดินเลี้ยวซ้ายไปนี่อีกห้องนอนหนึ่ง โอ้มันได้31นะมัน2ห้องนอนมากกว่า เนี่ยนะพอ2ห้องนอนปุ๊บใช่ไหม และเลี้ยวกลับมาเนี่ย โอ้โห จริงๆอะมันน่าไข่หมดนะไอเนี้ยห้องแต่งตัวมันจะอยู่นี่นะและนี่อู้มีอ่างด้วยนั่งกินลมชมวิวได้เลย <laughs> มันก็จะเป็นกระจกสะท้อนนะเป็นทะลุได้เนาะโอ้โหนี่อีกห้องนอนหนึ่งครับผม มันน่าจะเป็นแบบวิวที่มันร้อนที่สุดนะเอามาขายนะ <laughs> โอเค และไอ้ตรงที่กั้นอ่ะมันจะเป็นที่กั้นแบบมูลี่นะส่วนใหญ่มันจะเป็นเจาะแหละ โอเค ไปได้ละเดี๋ยวดูห้องต่อไป ชวบ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสกายเลานะซึ่ง ในตรงสกายเลาเนี่ยมันจะมีทางที่แบบ มีระเบียงอยู่รอบข้างนะมีระเบียงอยู่รอบข้างแล้วเสร็จสับปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นวิวได้ถึง 360 องศาเลยนี่โอ้เห็นวิวแป๊บเลย เดี๋ยวจะกลับมาที่ชั้น34 ตรง สระว่ายน้ำกับฟิตเนสต่อเลย นอกเหนือจากชั้น 48 แล้วที่ไปดูตัวสกายเลาอันนี้คือชั้น 34 ชั้น 34 นี่ก็คือชั้นสระว่ายน้ำนั่นเองจะสังเกตว่าโอ้ตึกสูงนะเป็นลิสมอนเนาะแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่รอบๆอยู่ด้วย และข้างในโอ้โหเดือดปักบักบักบักเลยนะครับผมมันจะมีเส้นที่เราเชื่อมไปอีกชั้นหนึ่งคือชั้นฟิตเนสอยู่ตรงนี้นั่นเองมา ข้างในจะเป็นสปาแยกชายหญิงอย่างชัดเจนเลย โอเคก็ โอ้ บรรยากาศก็ ได้นะ ว้าว ก็จะมาส่งแบบนี้นะ อันนี้คือห้องโยคะที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว สรุปจบตอนท้ายคลิปดีกว่านะขอรับเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปสำรวจคอนโดมาเนี่ย เฉลี่ยต่อตารางเมตรโดยประมาณการจะอยู่ที่ 220,000 นั่นเองครับผมซึ่ง ใน ตัวตารางเมตรแห่งนี้ของโครงการนี้เริ่มต้นอยู่ที่31นะถ้า31เอาไปคูณกับ 220,000 ในระยะเริ่มต้นณปัจจุบันขนาดจะอยู่ที่6.8 ล้านครับผมขยายหน่อย48นะเอาไปคูณกับ 220,000 ต่อตารางเมตรจะอยู่ที่10ล้านนั่นเองครับผมคือเอาแบบแม็กซิมัมเลยนะ76 76กับไปคูณกับ 220,000อ่ะโทษเอาใหม่ ไปคูณกับ 220,000 จะอยู่ที่ 16 ล้านนั่นเองครับผม 16 ล้าน แต่ถ้ากว้างที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 86.5 นะ 86.5 ตารางเมตรจะอยู่ก็คูณรวมกันจะอยู่ที่ 19 ล้านนั่นเองครับผม แต่ในส่วนกลางเนี่ยเอาจริงๆนะ นอกเหนือจากชั้นล่างที่มีสวน มีตรงไอ้สวนใต้ดินกับสวนบนดินเนาะ ก็จะมีในส่วนของชั้น 34 ชั้น 34 เนี่ยมันจะมีความแปลกนิดนึงนะ ชั้น 34 เนี่ย โดยทั่วไปจะมีsteam ซาวน่า มีห้องนวด มีสระที่แยกกันแบบว่าด้านซ้ายอ่ะจะเป็นสระปกติเหมือนคนเราเนาะ แล้วก็มีด้านขวาจะเป็นสระเด็กเล็ก แล้วก็มีฟิตเนส2ห้องใหญ่ติดกัน รวมไปถึงฟิตเนสส่วนตัวอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจะมี 3-4M ห้องประชุมแล้วก็ห้องสมุด แล้วก็รวมไปถึง theater ขนาดเล็กนั่นเอง และในชั้น 48 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดนะจะ social club แล้วก็มีสวนด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นสวนขนาดแบบว่าสวนขนาดหย่อมเล็กๆอ่ะก็จะอยู่ข้างๆอีกด้วย ซึ่ง social club เนี่ยสามารถจัดวันเกิดได้ของลูกบ้าน แล้วก็สามารถ ประชุม meeting ยังได้เลยเนาะ แอสตันสีลมถ้าห่างจาก BTS ช่องนนทรีไป 500 เมตร และด้านข้างเนี่ยตอนสาทรตอนต้นเนี่ยก็จะมีธนาคารกรุงเทพสาขาใหญ่เนาะสำนักงานใหญ่ แล้วก็มีข้างๆจะเป็นบริษัทคาราบาวแดง แล้วก็มี CP Land รวมไปถึงในส่วนของ สีลมคอมเพล็กซ์อีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจะมีโรงพยาบาล BNH แล้วก็โรงเรียนเซลเซฟคอนแวนต์แล้วก็จะมีตึก UOB และโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นั่นเอง ส่วนถ้าปีกซ้ายเนี่ยก็จะเจอกับบ้านสีลมเนาะก็จะมีภัตตาคารมีร้านอะไรต่างๆนานาร้านของกินจะกระจุกอยู่ตรงนั้น แล้วก็มี อัสสัมชัญตรงบางรัก แล้วก็ถ้าข้ามแม่น้ำไปก็จะเจอดี Icon Siam นั่นเอง ทีนี้เนี่ยมีคำถามไหมมีไหม พูดถึงในส่วนของการตกแต่งเอยแล้วก็รวมไปถึงการเดินทางเอยมันก็สะดวกแล้วใช่ไหมแล้วก็ดีไซน์การตกแต่งห้องเนี่ยก็จะเป็นทรง luxury มากกว่า ยังไม่ถึงกับ ultra luxury นะ ถ้า ultra luxury อ่ะมึงไปเปรียบเทียบกับ คอนโดแถวสุขุมวิทแล้วก็แถวที่ใกล้ๆกับตึกแบงคอกวันนั่นเอง ซึ่งแบงคอกวันน่ะตอนนี้เสร็จแล้วล่ะ อยู่ที่ว่า ในแอสตันสีลมเนี่ย เราก็สามารถไปที่ MRT สีลมได้ และไปที่ลุมพินีก็จะเจอ วันแบงคอกยังได้เลยเนาะซึ่งวันแบงคอกเนี่ยก็จะมีแบบว่าโอ้โหสถานที่แบบยิ่งกว่า street food อีกนะ มันจะมีแบบว่าทั้งโรงแรม ทั้งตึกสำนักงาน ทั้งตึก commercial mall กระจุกรวมกันนะสำหรับใคร ที่เป็นคอวันแบงคอกนะ แนะให้ซื้อตัวนี้เลย แอสตันสีลม เพราะว่าราคาอย่างเงี้ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์เข้ามารับชม เข้ามารับฟังใน J.On Search ของรวมรับจากอสังหาในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับผม ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาพูดถึงคอนโดต่อไป ซึ่งขอขยับไปที่ชานเมืองก่อนนะ มันจะอยู่กับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วก็แถวเมืองทองธานีอีกด้วย ซึ่งใหญ่พอๆกับวันแบงคอกอีกด้วยเนาะจะเป็นคอนโดไหนนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปเท่านี้ก่อนครับ สมแก่เวลาขออนุญาตปิดคลิปครับผม สวัสดีครับ